สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วจ้ะ กับยายเพ็ญพากินเพลิน มื้อนี้ให้เบิ่งหลังกล้องเนาะพี่น้องเนาะ ยายเพ็ญมาพากินปลานึ่งเด้อ มื้อนี้เด้อ มากินปลานิลนึ่งกับยายเพ็ญเด้อจ้ะ ใส่ดอกแค ใส่ดอกแค ใส่บักน้ำอ่อน อันนี้แจ่วบักเลน แจ่วบักเขือเทศจ้ะพี่น้อง ยายเพ็ญตำแจ่วเขือเทศ อันนี้ตำบักหุ่งเด้อ กินเป็นบ่ ตำบักหุ่งใส่ใบบักขามอ่อน พี่น้องกินเป็นบ่จ้ะ ตำบักหุ่งใส่ยอดใบบักขามอ่อน คือจั่งสมัยเฮาน้อยๆ เนาะ พ่อแม่เฮาพาตำกินอยู่นาแหม ยายเพ็ญโลดอยากกิน มื้อนี้ก็เลยตำจ้ะ ปลานิลพี่น้อง พาพี่น้องกินอีหยังก่อน ของมักก็สิแม่นอันนี้ตั๊ว ตำบักหุ่งนี่แหล้ว มื้อนี้บ่ยาวพี่น้องเอ้ย กิน บ่มีข้าวเหนียว ปกติยายเพ็ญสิเป็นคนกินข้าวเหนียวเด้พี่น้อง มื้อนี้ละว่าข้าวเหนียวบ่มี ได้กินกับข้าวจ้าว โอ้ย คือบ่เข้ากันแท้เนาะบาดนี้ นี่ มา มา คำแรกแหกหมาน มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ แซ่บคัก สิมีเสียงซาวแทรกแทรกเข้ามาแหน่ เขาเจ้าเลี้ยงหลานเขาเจ้า อยู่บ้านข้างๆ ปลาสดๆ ปลานิลสดๆ มื้อเช้านี่ มา แจ่ว มาเด้อ ผู้ใดสายเผ็ด ผู้ใดสายโหด มานำ กินนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง แจ่วคำ นี่จ้ะ มาเด้อ ดอกแคขมๆ พี่น้อง ขมอำลำ หยุมคำใหญ่ๆ บักน้ำอ่อน เท่านี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มากินพอทักทายหายคิดฮอดคิดถึงกันเนาะจ้ะ ตำบักหุ่ง ใบบักขามอ่อน แจ่วบักเลน ปลานึ่งจ้ะ กับข้าวสวยฮ้อนๆ สวัสดีจ้า พ้อกันมื้อหน้าคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ